เอ่อพอดีนะครับ ลูกค้าเขาเอา พัดลมฮาตารินะครับ รุ่นนี้มาให้เนี่ยเขาบอกว่า อ่าช่วยเปลี่ยนใบพัดให้หน่อยนะครับ เขาบอกว่ามันยังหมุนนะครับ มันยังหมุนอยู่ แกนก็ไม่ฝืดนะครับไม่มีปัญหาเลย นะครับ แกนก็ไม่ฝืด อ่าที่จริงเนี่ยคือผม ผมจะเปลี่ยนแค่ใบพัดให้เขาเฉยๆก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาบอกว่าให้เปลี่ยนแค่ใบพัดนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราเปลี่ยนเปลี่ยนแค่ใบพัดนะครับ เราซื้อใบพัดมาเปลี่ยน โดยที่เราไม่เช็คนะครับ ไม่เช็คให้ดีๆความผิดพลาดนะครับ ค่อนข้างที่จะ สูงมากครับ เพราะว่าถ้าเราไปซื้อใบพัด ซื้อใบพัดมาเปลี่ยนปุ๊บเนี่ย โอกาสนะครับ โอกาสที่จะเกิดข้อผิดพลาดคือ พัดลมเครื่องนี้อาจจะ รั่วลงกาวแล้วก็ได้นะครับ capacitor อาจจะเสื่อมแล้วก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาให้มาเปลี่ยนก็คือทางลูกค้าเขาได้พัดลมตัวนี้มาจากที่อื่นอีกที่หนึ่งนะครับ มาดู ก็ดูสภาพนะครับ ตรงนี้ก็ซ่อมด้วยนะครับ ตัวชุดพลาสติกเหนียวมาแล้วนะครับ คืออาจจะใช้แบบ พลาสติกเป่าลมร้อนแล้วก็ซ่อมตรงจุดนี้ที่พังไปแล้วก็ใช้ยึดน็อตนะครับ จุดสังเกตที่เราจะต้องเช็คให้ดีนะครับ นี้เรามาดูกันเลยนะครับ ว่าทำไม เอามาให้ เอามาให้เปลี่ยนใบพัดแล้วทำไม เราถึง ไม่เปลี่ยนแค่ใบพัดนะครับ ก็คือปัญหาข้อเสียของพัดลมนะครับ ของพัดลมรุ่นนี้ ข้อเสียคือตัว นะครับ ผ้าสักหลาดนะครับ ผ้าสักหลาดหรือว่าสำลีซับน้ำมันที่อยู่ภายในอ่ะ ปัญหาของมันก็คือว่านะครับตัว สำลีซับน้ำมันภายในมันจะเป็นมันจะประกอบด้วยตัว ตัวชุดเหล็กแล้วก็ตัวชุดพวกสำลีนะครับ สำลีแบบค่อนข้างที่จะน้อยมากนะครับสำหรับพัดลมรุ่นนี้นะครับ ก็คือ ถ้า เราแกะ ออกมาทำให้ลูกค้านะ แกะออกมาทำให้ลูกค้าได้คือสมควรที่จะแกะออกมาเลยนะครับ ไม่ควรที่จะ ปล่อยไว้นะครับ เพราะว่า ถ้าเกิด เขาเอาไปใช้นะแป๊บเดียวนะครับแป๊บเดียวก็ใช้ไม่นานนะครับ เดี๋ยวก็วิ่งกลับมาหาเรานะครับ มันก็จะเสียชื่อชื่อเราด้วยนะครับในการซ่อมนะครับ อ่าในระหว่างการทำคลิปก็อาจจะมีเสียงดังบ้างนะครับ ก็ขอโทษขออภัยด้วยนะครับผม อ่าเนื่องจากที่เรานะครับแกะออกมาแล้วนะครับ ทีนี้ เหตุผลว่าทำไม เหตุผลว่าทำไมถึงปล่อยไว้ไม่ได้นะครับสำหรับ พัดลมแนวลักษณะนี้นะ คือจะเปลี่ยนแค่ใบพัดไม่ได้ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ จะให้ดู ตัวชุด ตัวชุดซับน้ำมันภายในนะครับ ตัวชุดซับน้ำมันภายใน นะครับ นะ นี่คือเหตุผลนะครับ เหตุผลที่เรา เหตุผลที่ว่าเราจะนะครับ เหตุผลที่เราจะจะเปลี่ยนแค่ใบพัดไม่ได้นะครับ น้ำมันภายในนี้แห้งแล้วนะครับ แล้วก็ เรามาเทียบกับ เรามาดู มาเทียบกับ สำลีซับน้ำมัน สำลีซับน้ำมันที่ซื้อมาใหม่จากร้านนะครับ เห็นไหม มันมีความ แตกต่างกันมากนะครับ ในเรื่องของอายุการใช้งานนะครับ คือตัวเก่าที่ ที่มันอยู่ในตัวของมันเนี่ยคือ อายุงานค่อนข้างที่จะสั้นนะครับอายุ การกักเก็บน้ำมันค่อนข้างจะสั้นนะครับ แล้วก็ถ้าก็จะทำให้มันก็จะส่งผลกระทบต่อตัวชุดแกนนะครับ อันนี้ตัวชุดแกนยังไม่เป็นไรนะยังดีอยู่นะครับ เก็บเนี่ยยังดีอยู่นะครับ มาขัดขัดหน่อยก็พอใช้ได้นะครับ แต่นะครับแต่ไอตัว เนี่ยเห็นไหม ไอตัว เนี่ยสำลีเนี่ยตัวเนี้ย มีแค่นิดเดียวเองนะบวกกับชุดเหล็กเนี่ยนี่คือ ข้อเสียของตัวชุด อ่า ตัวชุด พัดลมหัวกะโหลกเหล็กแนวลักษณะอย่างนี้ครับถ้าเกิดเจอลักษณะนี้คือต้องเปลี่ยนให้ลูกค้าเลยนะครับ อ่าลูกค้าสั่งมาว่าให้ทำแค่นี้เราเราทำไม่ได้นะครับว่าจะให้ทำแค่นี้นะครับ มันไม่ได้นะครับโอกาสที่จะ มีผลเสียในอนาคตข้างหน้าค่อนข้างจะสูงนะครับ ทำไมการ เช็คพวก capacitor แล้วก็พวกค่าความต้านทานถึงมีความสำคัญมากนะครับ ในกรณีที่มันเกิดการช็อตรั่วนะครับช็อตรั่วลงกราวนะครับ ช็อตช็อตรั่วลงกราวเนี่ย คือถ้าหากว่าเราไม่ เช็คก่อนเนี่ย คือ มันมีโอกาสที่เราจะซื้อใบพัดมาฟรีนะครับซื้อใบพัดมาฟรีนะครับลูกค้าอาจจะ ปฏิเสธการซ่อมของเราก็ได้นะครับถ้าเกิดมีข้อผิดพลาดตรงนี้นะครับเราควรที่จะเช็คพวก เช็คลงกาวก่อนนะครับเช็คลงกาวคืออย่างเงี้ย จับมาสองเส้นทีเดียวเลยก็ได้นะครับก็วัดลงกาว ต้องขึ้น โอ แอล อย่างนี้นะครับหรือไม่เป็นมิเตอร์คือถ้าเป็นมิเตอร์เข็มคือห้ามตีขึ้นนะครับ แล้วก็วัดค่าโอห์มนะครับต้องได้ค่า ความต้านทานที่ได้มาตรฐานนะครับ มาตรฐานของฮาตารินะครับก็จะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดเก้า นะครับ ศูนย์จุดเก้า ประมาณนี้นะครับ ศูนย์จุดเก้า นะครับแต่ถ้าหากว่า แตะอย่างนี้แล้วนะครับไม่มีโอห์มขึ้นนะครับ ถ้าแตะอย่างนี้แล้วไม่มีโอห์มขึ้นก็คือมีโอกาสที่ชุดขดลวดนี้จะเกิดการขาดนะครับ จะเกิดการขาดนะครับแต่ถ้าหากแตะอย่างนี้ แตะสองมือโดยใช้มือแตะอย่างนี้ แล้วมีโอห์มขึ้นนะครับ อ่า อ่า แล้วถ้าเกิดว่าเราแตะอย่างนี้ไม่มีโอห์มขึ้นนะครับไม่มีโอห์มขึ้น อ่าแล้วพอมาแตะสองมืออย่างนี้ มีโอห์มขึ้น อ่าก็มีความเป็นไปได้ว่าตัวชุดขดลวดภายในของ อ่าของพวกเนี้ย ขาดนะครับนั่นก็คือเทคนิคในการตรวจเช็คนะครับ อ่าอีกอย่างนะครับ capacitor ก็เป็นสิ่งส่วนสำคัญนะครับในการตรวจเช็คนะครับ capacitor สิบหก นิ้วจะใช้อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับ ไมโครฟารัดนะครับแล้วเราก็มาดูกันนะครับว่า จะมีค่าความต้านทานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับวิธีการเช็ค capacitor ที่ถูกต้องนะครับ มือหนึ่งสามารถแตะที่ตัวชุดขดลวดได้นะครับอีกมือหนึ่งห้ามแตะนะครับ แต่ถ้าหากเราแตะสองมืออย่างเงี้ยมันจะได้ค่าความต้านทานที่คลาดเคลื่อนนะครับ เราต้องมือข้างหนึ่งแตะได้นะครับแตะแตะเนี่ย แตะกับตัวขดลวดได้แตะอีกข้างหนึ่งห้ามแตะนะครับ ถ้าเราแตะมันจะได้ค่าความกัน ค่าความต้านทานที่คลาดเคลื่อนนะครับ เหลืออยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง แปดสาม ไมโครฟารัดนะครับอันนี้คือต้องเปลี่ยนให้เขาเลยนะครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนนะครับ ใบพัดผมก็เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ สิบหก สิบหกนิ้วฮาตารินะครับเป็น ใกล้บ้านนะครับเป็น ตัว สินค้าที่อยู่ใกล้บ้านนะครับฮาตาริสิบหกนิ้วราคาเก้าสิบห้าบาทนะครับ แต่ถ้าจะซื้อซื้อที่ศูนย์ใหญ่นะครับที่ซื้อที่ศูนย์ใหญ่เลยวิ่งไกลกว่านี้ก็อยู่ที่ประมาณ นะครับ แปดสิบถึงแปดสิบห้าบาทนะครับ อ่าอันนี้คือมาเขาก็ต้องมาเก็งกำไรอยู่แล้วเป็นธรรมดานะครับคือเราบวก ลบระยะทางการเดินทางของเราเนี่ยคือถ้าเราเอาใกล้ๆเราก็เอาใกล้ๆไว้ก่อนนะครับไม่ต้องไปไกลถึงขนาดนั้นนะครับเพราะมันไม่คุ้มนะครับ โอเคนะครับ ทีนี้เราก็เริ่มทำการนะครับ ซ่อมบำรุงบำรุงพวกนี้ได้เลยนะครับ ก็ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนการใส่ใบพัดผมคงไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ แล้วก็ คงไม่ได้ประกอบทั้งหมดให้ดูนะครับ ก็คงให้ดูเป็นแบบ เร็วๆในการซ่อมนะครับ ก็เพราะว่า หลายๆอย่างผมยังไม่ได้ล้างเลยนะครับ เพราะว่าผม ไม่ได้เตรียมนะครับ เตรียมเตรียมการในการทำคลิปเลยนะฮะ ก็เอาเป็นว่า ให้ดูตอนมันหมุนกันแล้วกันนะครับ นะก็หมุนแล้วนะครับตอนนี้ โอเคนะครับผม ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แค่นี้นะครับผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ สวัสดีครับ